My peace I give unto you. It's a peace
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง รายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณ ซึ่งผลิตโดยสื่อมวลชนเสียงสันติ กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกแล้วนะคะ PeaceBeWithYou เป็นรายการที่ส่งมอบสันติสุขของพระคริสต์ผ่านเสียงเพลง ถ้อยคำหนุนใจ และถ้อยคำแห่งความหวังให้กับคุณผู้ฟังค่ะ ที่กำลังดำเนินชีวิตในช่วงสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ดิฉัน ดอกเตอร์จริยาสอมยุรา จะอยู่ตรงนี้กับคุณผู้ฟัง สามสิบ นาทีโดยประมาณค่ะ โดยจะนำเสนอข้อคิดคำแนะนำในการดำเนินชีวิตท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังรู้สึกผ่อนคลายความตึงเครียดไปบ้าง บทเพลงที่ทางทีมงานได้คัดสรรและส่งผ่านถึงคุณผู้ฟังด้วยความรักและความห่วงใย ก็คงจะช่วยบรรเทาใจที่เป็นทุกข์ของคุณผู้ฟังได้บ้างเช่นกันค่ะ และในช่วงของบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace คุณผู้ฟังจะได้รับฟังประสบการณ์ ความเชื่อ ความวางใจในพระเจ้า และการช่วยเหลือของพระองค์ จากคริสตชนต่างสาขาอาชีพ ทั้งที่เป็นผู้นำและสมาชิกทั่วไปค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรายังคงดำเนินชีวิตร่วมกับเจ้าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะสบายดีนะคะ และยังคงประคองชีวิตให้มีสุขภาพกายและใจที่ดีไปได้ในแต่ละวันค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เราทุกคนกำลังประสบอยู่อย่างไม่คาดคิด ส่งผลกระทบต่อผู้คนในหลายด้านและหลายแง่มุม แม้ว่าเราจะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก และความตึงเครียดนั้นมาได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์นี้ยังไม่มีจุดสิ้นสุดที่ชัดเจนค่ะ การใช้ชีวิตบนเส้นทางที่เป็นผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรค และการเตรียมตนเองให้พร้อมสำหรับการดำเนินชีวิตภายใต้วิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป เราทุกคนต้องใช้พลังใจที่เข้มแข็งค่ะ ทีมงานเสียงสันติอธิษฐานเผื่อคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ทีมงานเสียงสันติขอส่งกำลังใจผ่านบทเพลงที่เตรียมไว้ให้กับคุณผู้ฟังค่ะ แล้วกลับมาพบกับบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของเราในวันนี้กันนะคะ
โอ้พระองค์เจ้า เราเข้า มา แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ จะอยู่ในอ้อมแขนในพระคุณอันล้ำเลิศ จิตใจได้สัมผัส พระองค์ อยากบอกว่าเรารักพระองค์ สุดหัวใจ สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างทางก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัย พระองค์ จะอยู่ในพระทัย พระองค์ โอ้พระองค์เจ้า เราเข้า มา แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ จะอยู่ในอ้อมแขนในพระคุณอันล้ำเลิศ จิตใจได้สัมผัส พระองค์ อยากบอกว่าเรารักพระองค์ สุดหัวใจ สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างทางก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัย พระองค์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 
My peace I give unto you.
คุณผู้ ฟังคะ
It's a peace.
เราอยู่ในช่วงเวลาของบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace กันแล้วนะคะ คุณผู้ฟังคงอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่า ใครคือบุคคลแห่งสันติสุขของเราในวันนี้ บุคคลแห่งสันติสุขของเราในวันนี้ก็คือ ศาสนาจารย์ดอกเตอร์ปรีชาเจงเจริญค่ะ ปัจจุบันท่านเป็นประธานคณะกรรมการอำนวยการองค์การเสียงสันติค่ะ และเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรสันติสุขราชมังคาค่ะ ท่านไม่ได้เกิดในครอบครัวคริสเตียนนะคะ แต่ท่านมารับเชื่อพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดในภายหลังค่ะ ด้านการศึกษา ท่านจบปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์ สาขาการปกครอง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ส่วนปริญญาโทและปริญญาเอกนะคะ ท่านจบจากสาขา Public Administration ค่ะ หรือการบริหารรัฐกิจนะคะ จาก Maxwell School มหาวิทยาลัย Syracuse ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ประสบการณ์การทำงานของท่าน ท่านเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และก็เป็นอดีตผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และนอกจากนั้นแล้วท่านก็ยังเป็นอดีตประธานสหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทยนะคะ ให้เราไปฟังกันค่ะว่า ในช่วงสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนั้น ศาสนาจารย์ดอกเตอร์ปรีชาเจงเจริญได้รับผลกระทบในด้านใดบ้าง ไปฟังกันค่ะในช่วงบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ค่ะ
ช่วงบุคคลแห่งสันติสุข
My peace I give unto you. It's a
ผลกระทบของโควิดนี่ก็อาจจะมีทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็ทางด้านจิตใจนะครับ ทางด้านร่างกายก็คือเราก็ถูกจำกัดการเดินทาง เพราะฉะนั้นชีวิตมันก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะครับ ผมไม่ได้เดินทางไปไหนเลยนะครับ ในสองปีที่ผ่านมานี่เดินทางไปกรุงเทพครั้งเดียวนะครับ ส่วนทางด้านจิตใจบางครั้งก็เกิดความวิตกกังวล เพราะว่าดูเหมือนโรคนี้เนี่ยจะอยู่กับเราไปอีกนาน คงจะไม่หายไปง่ายๆ เราก็กังวลว่าแล้วมาตรการต่อไปของรัฐบาลจะเป็นยังไง จะมี การประกาศภาวะฉุกเฉินทางด้านสุขภาพอีกไหมจะมีล็อกดาวน์หรือเปล่าอะไรต่างๆซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับถ้าหากว่าเป็นคนที่ค้าขายหรือว่าทำมาหากินก็จะยิ่งวิตกกังวลมากกว่าปกติของคนธรรมดาทั่วไปนะครับที่คริสตจักรก็ไม่มีการประชุมแบบที่เขาเรียก on-site ประชุมที่ตัวคริสตจักรเนี่ยมาเป็นเวลานานนะครับเราก็ใช้การประชุมออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มของ Zoom ก็พอไปได้แต่ว่ามันก็จะไม่เหมือนนะครับบรรยากาศของการนมัสการก็จะไม่เหมือนการที่คนมาร่วมประชุมกันจริงๆนะครับแล้วก็สามัคคีธรรมที่ใกล้ชิดระหว่างสมาชิกก็จะไม่เหมือนกับการประชุมที่คริสตจักรจริงๆแต่ว่านั่นก็ขอบคุณพระเจ้าที่เทคโนโลยีก็ช่วยให้เราสามารถที่จะติดต่อกันได้นะครับ
คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังกันค่ะว่า จากผลกระทบของโควิดซึ่งทำให้เกิดจุดเปลี่ยนของการดำเนินชีวิตในหลายด้านนั้น ศาสนาจารย์ดอกเตอร์ปรีชาเจงเจริญ มีการปรับตัวปรับเปลี่ยนการดำเนินชีวิตในด้านใดบ้าง และอย่างไรค่ะ
ผมก็คิดว่าการปรับตัวถ้าทางด้านจิตวิญญาณนะครับก็อาจจะต้องอธิษฐานมากขึ้นแล้วก็ใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้ามากขึ้นนะครับการเยี่ยมเยียนสมาชิกอะไรนี่ก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่มีใครปรารถนาที่จะให้ใครไปเยี่ยมใครนะครับแม้แต่การเยี่ยมที่โรงพยาบาลก็ลำบากส่วน ทางด้านอื่นๆในชีวิตประจำวันก็ผมก็สังเกตว่าคนไทยเวลานี้นะครับก็ใช้ชีวิตแบบใหม่เยอะทุกอย่างเกือบจะเป็นออนไลน์หมดละที่บ้านผมเนี่ยการสั่งอาหารการสั่งซื้อของอะไรต่างๆก็ผ่านออนไลน์เกือบหมดเลยครับไม่ได้ไปห้างไม่ได้ไป ร้านอาหารที่จะนั่งรับประทานจริงๆมาเป็นเวลานานอันนี้ก็เป็นการปรับตัวซึ่งผมคิดว่าก็อาจจะเป็นผลดีนะครับเพราะมันเป็นการเร่งการเรียนรู้วิถีชีวิตแบบใหม่ให้กับคนไทยเดี๋ยวนี้คนชาวบ้านธรรมดาทั่วไปสั่งของผ่านออนไลน์หมดเลยทางด้านการเงินก็มีการโอนเงินผ่านแอปของธนาคารอะไรต่างๆซึ่งเมื่อก่อนเรากระตุ้นให้เกิดเรื่องเหล่านี้เนี่ยได้ช้าโควิดก็มาทำให้เกิดปรับตัวทางด้านนี้ได้มากขึ้นเหมือนกันครับ
พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไป ริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำ ก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไป ในทางชอบธรรม เพื่อประนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์
คุณผู้ฟังคะ วันนี้เราอาจจะเผชิญสิ่งต่างๆมากมายที่ทำให้เราทุกข์ใจ แต่เราก็ผ่านมาได้ แม้บางปัญหาอาจจะยังไม่ได้ถูกแก้ไขอย่างสมบูรณ์ ให้เราขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีค่ะ ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ อดทนกับการรอคอย พรุ่งนี้แม้ปัญหายังคงอยู่กับเรา เราจะไม่กลัว เพราะพระเจ้าทรงอยู่ พระองค์ทรงคอยดูแล ทรงปกป้องเราเสมอ ดังพระธรรมสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดได้หนุนใจเราว่า เพราะว่าพระเจ้ามิได้ทรงประทานจิตที่ขลาดกลัวให้เรา แต่ได้ทรงประทานจิตที่กอบด้วยฤทธิ์ ความรัก และการบังคับตนเองให้แก่เรา ช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟัง ให้เราไปฟังประสบการณ์จากผู้คนทั่วไปที่ดำเนินชีวิตสู้วิกฤตไปกับเราค่ะ ไปฟังกันค่ะว่า พวกเขาเหล่านั้นต้องเผชิญกับเรื่องใดบ้าง และมีวิธีการในการแก้ปัญหา หรือหาทางออกให้กับชีวิตได้หรือไม่อย่างไร ไปฟังกันค่ะในช่วงเล่าสู่กันฟังค่ะ
ช่วงเล่าสู่กันฟัง
สันติสุขอยู่กับคุณ Peace be with you.
ก็เกิดผลกระทบกับการทำธุรกิจอย่างเชียงใหม่เมืองท่องเที่ยวเงี้ยผมทำธุรกิจเกี่ยวกับขับแท็กซี่เงี้ยครับมันต้องใกล้ชิดผู้คนอะไรเงี้ยนักท่องเที่ยวเอ่ยบริการคนเอ่ยเงี้ยโอเคมีผลกระทบแบบเต็มๆก็คือว่านักท่องเที่ยวไม่มาไม่มีรายได้เงี้ยเราก็ต้องไปหาอาชีพเสริมทำต้องไปค้าขายหรืออะไรพวกเงี้ยการเงินก็ฝืดเคืองค้าขายบางอย่างก็อาจจะขายได้บ้างบางคนก็ขายไม่ได้อะไรเงี้ยมีผลกระทบครับทางที่ดีสุดก็คือต้องปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ในแต่ละบางช่วงเวลาของเราอย่างสมมติว่าถ้าเราค้าขายอย่างเงี้ยถ้าแบบเออของแบบนี้ขายไม่ได้ขายไม่ดีเราก็ต้องไปศึกษาว่าช่วงเวลาเนี้ยอะไรที่ขายดีอย่างเช่นต้นไม้เออถ้าตรงนี้ช่วงนี้ต้นไม้ขายดีต้นไม้พวกไม้ด่างไม้มงคลเราก็ลองมาศึกษาหาข้อมูลขายพวกต้นไม้พวกนี้บ้างถามว่าเครียดไหมทุกคนเครียดครับสถานการณ์โควิดยังไงก็เครียดหาวิธีผ่อนคลายครับแต่ละคนทุกคนก็เครียดหมดขอให้มันผ่านพ้นไปได้ครับสู้ๆครับทุกคนครับ
ผลกระทบสำหรับโควิดในโลกนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็คือมาเรียนในเมืองก็คืออยู่ห่างจากบนดอยห่างจากที่บ้านนะคะ จะกลับบ้านก็ไม่ได้ ปกติจะกลับเป็นเดือนละครั้งสองครั้ง แต่ทีนี้นะคะโควิดมาก็ไม่สามารถกลับไปได้แล้วการที่จะใช้ชีวิตในยุคนี้ยากขึ้นค่ะ เพราะว่าของก็เริ่มแพงขึ้น ตลาดก็เริ่มปิดหาซื้อของก็ยากขึ้น ตลาดค้าขายก็ไม่ค่อยมี ส่วนการปรับตัวในยุคโควิดก็คือปกติจะได้กลับบ้านก็คือตอนนี้ไม่ได้กลับบ้านก็จะใช้สื่อมีเดียโทรหาคนที่บ้านนะคะ แล้วก็การที่จะไปไหนมาไหนก็ลำบากอยู่ค่ะ เพราะว่าหายใจก็ไม่เข้าออกด้วยนะคะ
ผลกระทบจากโควิด มีข้อแรกก็คือผลกระทบห่างจากครอบครัวไม่ได้กลับบ้าน ถึงแม้จะกลับก็ครอบครัวหรือลูกเมียจะระแวงหมดเลย ก็การใช้ชีวิตเมื่อก่อนใช้ชีวิตปกติ แต่ตอนนี้ห่างจากบ้านมาเรียนหนังสือ ก็กลับบ้านไม่ได้ ถ้าเวลาเรากลับบ้าน เราต้องถูกกักตัวอีก หรือจะเข้าในหมู่บ้านไม่ได้ ต้องไปที่สถานที่ที่อบตหรือว่าทางอำเภอจัดสถานที่ไว้ให้
คุณผู้ฟังคะ ปัญหาอยู่รอบตัวเราค่ะ เราไม่สามารถที่จะหนีมันได้เมื่อมันได้เข้ามาในชีวิตของเราแล้ว แต่เราต้องกล้าที่จะเผชิญกับมันค่ะ ชีวิตที่เดินไปกับพระคริสต์ไม่ใช่จะไม่มีปัญหาค่ะ แต่เมื่อมีปัญหา พระองค์ประสงค์ให้เรามองไปที่พระองค์ แทนที่จะมองไปที่ปัญหา หากเรามองไปที่ปัญหา เราจะกลุ้มใจ ทุกข์ใจ และหมดแรงในที่สุด ปัญหาจะทำให้เราก้าวหรือเดินต่อไปไม่ได้ ขอพระเจ้าทรงช่วยเราให้มีความเชื่อที่เข้มแข็งและวางใจในพระองค์ เราจะไม่กลัว หากเราปล่อยให้ความกลัวครอบครองจิตใจ เกิดความสงสัย และทำลายความเชื่อ เราจะกลับไปจมอยู่กับปัญหาเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ฟัง ให้เราไปฟังศาสนาจารย์ดอกเตอร์ปรีชาเจงเจริญกันต่อนะคะว่า อาจารย์มีวิธีจัดการกับตัวเอง มีวิธีคิดให้กับตัวเองมีความรู้สึกดีๆ ยังมีความชื่นชมยินดีและมีสันติสุขในใจได้ ท่ามกลางสถานการณ์โควิดได้อย่างไร ไปฟังกันค่ะ
ผมก็สังเกตนะครับว่าในพระคัมภีร์ไบเบิลของเราเนี่ยที่พระเจ้าตรัสว่าอย่ากลัวหรือว่า fear not มีจำนวนเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีความมั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยพระเจ้าทรงควบคุมอยู่ เราก็จะมีความวิตกกังวลน้อยลงครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็รู้ว่ามันอยู่ในแผนการของพระเจ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจากประสบการณ์ในอดีตนะครับไม่มีปัญหาอะไรที่จะอยู่คงทนถาวรนะครับเพราะนั้นโควิดก็จะอยู่กับเราอีกระยะหนึ่งนะครับหลังจากนั้นปัญหานี้ก็จะหมดไป ตัวเชื้อโรคอาจจะไม่หมดไป แต่ว่าความวิตกกังวล ความกลัว หรือว่าความรู้สึกยากลำบากก็จะค่อยๆหมดไป เราเคยมีโรคระบาดในอดีตเยอะนะครับในที่สุดมันก็อยู่กับเราชั่วคราวแล้วก็ไป ทุกวิกฤตก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นเสมอนะครับโควิดระบาดอย่างนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสดีที่คริสเตียนจะลุกขึ้นประกาศพระกิตติคุณของพระเยซูอย่างเอาจริงเอาจังนี่พูดถึงในแง่ทางจิตวิญญาณนะครับทางด้านร่างกายทางด้านเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็ทุกวิกฤตก็จะมีโอกาสตามมาเสมอเดี๋ยวนี้จะมีธุรกิจประเภทที่เราเรียกว่าสตาร์ทอัพเนี่ยนะครับที่เริ่มเป็นธุรกิจขึ้นมาใหม่ๆเล็กๆจำนวนมากเราก็จะเห็น คนปรับตัวซึ่งเมื่อก่อนเราไม่เคยเห็นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราดูด้านหนึ่งที่มีการเลิกจ้างงานเป็นจำนวนมากเนี่ยนะครับในขณะเดียวกันก็มีธุรกิจที่เกิดขึ้นแล้วก็ดำเนินการโดยคนที่ถูกเลิกจ้างเหล่านั้นเนี่ยเกิดขึ้นเยอะครับหลายคนก็พบว่าอาจจะให้ผลตอบแทนดีกว่าการที่รับเงินเดือนแล้วก็ทำงานเป็นลูกจ้างในองค์การอีกเพราะฉะนั้นถ้าเรามองอย่างนี้เนี่ยนะครับปัญหาก็จะไม่ถาวรเกิดขึ้นเป็นอยู่สักพักแล้วก็จะหมดไปวิกฤตก็จะไม่ใช่วิกฤตอย่างเดียวแต่ว่าจะมีโอกาสตามมาด้วยถ้าเรามองวิกฤตให้เป็นโอกาสก็จะเห็นว่าช่วงนี้เนี่ย ยกตัวอย่างอย่างเช่นทุกอย่างออนไลน์หมดแม้แต่การเรียนการสอนนะครับของโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยก็ออนไลน์ทุกอย่างมีสองด้านเสมอเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าในช่วงที่เรายังทำอะไรไม่ได้เนี่ยนะครับหรือทำอะไรไม่ได้มากเนี่ยให้เราหยุดคิดให้เราใคร่ครวญให้เราสำรวจตัวเองนะครับแล้วก็ติดสนิทกับพระเจ้าแล้วก็ดูว่าวิกฤตต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นมันมาพร้อมกับโอกาสอะไรบ้างนะครับก็จะทำให้เราใช้ชีวิตในช่วงการระบาดของโควิดเนี่ยได้อย่างสบายได้อย่างไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ
คุณผู้ฟังคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณกันแล้วนะคะ และเวลาของรายการก็ใกล้จะหมดลงแล้วค่ะ คุณผู้ฟังคะ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า พรุ่งนี้เราจะต้องเผชิญกับอะไร ไม่ว่าสิ่งที่เราต้องเผชิญจะเป็นปัญหาเล็กหรือปัญหาใหญ่ อย่าให้เราบอกกับพระเจ้าว่า ปัญหาของเราใหญ่มากแค่ไหน แต่ให้เราบอกกับปัญหาว่าเรามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์อยู่เหนือปัญหาใดๆ และพระองค์จะทรงช่วยเราให้ผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้ค่ะ ให้เราเชื่อและวางใจในพระองค์ ช่วงท้ายรายการนี้นะคะ คุณผู้ฟัง ศาสนาจารย์ดอกเตอร์ปรีชาเจงเจริญ มีถ้อยคำแห่งการหนุนใจมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะครับสำหรับผู้ที่เชื่อพระเจ้าเนี่ยเราแน่ใจว่าพระเจ้าทรงควบคุมสถานการณ์เพราะนั้นเราก็ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็รู้ว่าพระองค์อยู่ด้วยกับเราเสมอและสำหรับผู้ที่ยังแสวงหาคำตอบในชีวิตก็อยากจะหนุนใจว่าพระเยซูทรงเป็นคำตอบของท่านนะครับถ้าลองเปิดใจความจริงคนไทยก็เปิดใจกับสิ่งต่างๆมากมายอยู่แล้วจะเปิดใจสำหรับเรื่องของพระเจ้าเรื่องของพระเยซูคริสต์อีกสักเรื่องหนึ่งจะเป็นไรแล้วท่านก็จะพบว่าสันติสุขที่พระเจ้ามอบให้เนี่ยมันไม่เหมือนสันติสุขของโลกนะครับมันเกินความเข้าใจของเราเป็นสันติสุขที่ในท่ามกลางความยากลำบากเรายังมีความสุขใจนะครับมีความหวังแล้วก็มองเห็นอนาคตอยู่
คุณผู้ฟังคะ วันนี้หมดเวลาของรายการสันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou แล้วนะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์และแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตจากบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของเราในวันนี้นะคะ ทางรายการต้องขอขอบพระคุณศาสนาจารย์ดอกเตอร์ปรีชาเจงเจริญ ประธานคณะกรรมการอำนวยการองค์การเสียงสันติ และศิษยาภิบาลคริสตจักรสันติสุขราชมังคาเป็นอย่างสูงค่ะ ที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ให้ข้อคิดดีๆ พร้อมส่งมอบสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์ให้แก่คุณผู้ฟังผ่านถ้อยคำแห่งการหนุนใจในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังสามารถเขียนหรือโทรศัพท์เข้ามาแบ่งปันเรื่องราวการดำเนินชีวิตให้เรารับทราบและอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันได้นะคะ โดยเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  หรือที่อีเมล วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ สะดวกโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และหมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด ค่ะ ทางทีมงานจะส่งมอบของที่ระลึกให้ทุกท่าน พร้อมบทเรียนที่เสริมสร้างชีวิตและกำลังใจไปให้นะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ วันนี้ดิฉัน ดอกเตอร์จริยาสอมิรา และทีมงานเสียงสันติ ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วนะคะ พบกับเรื่องราวดีๆ และบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ที่จะส่งถ้อยคำที่หนุนใจ และเป็นผู้มอบสันติสุขของพระคริสต์ให้แก่คุณผู้ฟังในครั้งต่อไปค่ะ ขอสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์ดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็น ติ สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง
พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์